แต่ว่าผมสงสัยมากเลยนี่ทำไมโค้ช จำได้ว่าโค้ชไลลานี่ ขับรถได้กรุงเทพนี่เออเราก็คิดว่าคนกรุงเทพมาตลอดเมื่อกี้มาเขาไขว่คว้าทีเดียวนะครับจบเลยโค้ชเรานะครับเอาปรบมือดังๆอีกรอบให้กับโค้ชไลลา มันอดไม่ได้จริงๆครับโค้ชไลลาขึ้นตอนไหนผมจะเป็นต้องแซวทุกรอบจริงๆนะครับเพราะว่าพี่ชายสุดที่รักผมนะครับ รู้หรือยังอ่ะพี่ชายสุดที่รักผมสอนไปรู้หรือยังว่าตกลงเราต้องวางซ้ายก่อนหรือขวาก่อน ใครเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้าแคมป์ครั้งแรกยกมือ อ่าใครไม่ยกมือไม่ต้องตอบนะคนที่ยกมือต้องวางซ้ายก่อนหรือขวาก่อนครับ ชัวร์หรือเปล่าใครว่าวางฝั่งซ้ายก่อนยกมือ อ่าเห็นไหมนู่นพี่เขาบอกว่าวางฝั่งซ้ายก่อนใครบอกว่าวางขวาก่อนยกมือ นี่สุดยอดมากเลยนะครับผมเออวางฝั่งไหนก่อนก็ได้โอเคไหมครับพี่จะวางฝั่งไหนก่อนก็ได้แค่ให้มันอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับโอเคไหมครับ อ่านะครับวันนี้เรารับความรู้กันมาเต็ม